โหราศาสตร์อาจารย์ปางช้าง ผมได้พัฒนาต่อยอดมาจากแนวทางของโหราศาสตร์กระแสหลัก และโหราศาสตร์แนวของท่านอาจารย์ภูหลวง จนเป็นสูตรวิชาเฉพาะ จึงมีทั้งความเหมือนความแตกต่าง แต่มีหลักการและพิสูจน์ได้ โดยใช้ดวงดาวบนท้องฟ้าทำนาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ศาสตร์ความเชื่อ หนึ่ง ใช้ตำแหน่งดาวจริงๆบนท้องฟ้าตามระบบนาซาไม่ได้ใช้ตำแหน่งดาวที่คำนวณตามคัมภีร์สุริยญาต สอง ใช้ระบบเกษตรเรือนเดียวตามแนวทางของท่านอาจารย์ภูหลวง สาม นำดาวใหม่ทางโหราศาสตร์คือดาวเนปจูน ดาวพลูโต ดาวแบคคัส มาใช้ทำนายร่วมกับดาวที่ใช้ทั่วไปคือ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวเกต และดาวมฤตยู สี่ มีการต่อยอดตีความหมายของดวงดาวทางโหราศาสตร์จากประสบการณ์ทำนายจริง ห้า มีวิธีการคำนวณลัคนาซึ่งเป็นสูตรเฉพาะวิชาที่ได้พัฒนาต่อยอดขึ้น หก มีวิธีการกำหนดช่วงเวลาในการทำนายที่ครอบคลุมชัดเจน เพื่อช่วยในการระมัดระวังและวางแผนชีวิต ทั้งพื้นดวงชะตา ดวงรายสิบปี ดวงรายปี ดวงรายเดือน เจาะลงได้ถึงดวงรายวันและดวงรายชั่วโมง อยากรู้เรื่องใดเจาะลึกลงไปหาคำตอบได้ เช่นดวงตัวอย่างของท่านนี้ โทรมาดูดวงจากต่างประเทศ ผมทำนายด้วยวิชาโหราศาสตร์อาจารย์ปางช้าง เจาะดวงกันละเอียดหลายเรื่อง แต่ขอหยิบยกมาเป็นดวงครูเพียงบางประเด็น เช่น ในดวงเธอเห็นชัดว่าเป็นแพทย์ จึงถามเธอว่าใช่ไหม เธอตอบว่าใช่เป็นแพทย์ ลัคนาศุกร์เกษตรไปกัมมะ กุมดาวเกตสุภะ ราหูมรณะพุธวินาศ เกตกัมมะก็ทำนายว่าทำงานเป็นหมอได้อยู่แล้ว นี่ยังกุมกับดาวที่มาจากภพการเจ็บการตายด้วย คือเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนวินาศ ทั้งยังแนบชิดติดกับแบคคัสมรณะด้วย ก็ต้องเป็นแพทย์สิครับ และระบุว่าเป็นแพทย์ที่อยู่ต่างประเทศด้วย เพราะเกตมาจากภพสุภะ สุภะในวิชาผมเนี่ยแปลว่าต่างประเทศ หรือการเดินทางไกล ไม่ได้แปลว่าดีอย่างโหราศาสตร์ทั่วไปนะครับ คุณหมอท่านนี้ก็ถามว่าอาชีพนี้ถูกทางไหม ผมบอกว่ามาถูกทางแล้ว เพราะนอกจากภพกรรมะดังกล่าว ลัคนาราศีตุลเจ้าเรือนศุกร์ที่มีดาวอังคารไปอยู่ ศุกร์อังคารก็ส่งเสริมด้านการแพทย์ ไม่ได้ส่งเสริมด้านเซ็กเหมือนกับโหราศาสตร์ทั่วไปอธิบายนะครับ อีกทั้งเจ้าเรือนอังคารก็มีดาวพลูโตลอยเด่นอยู่กลางฟ้าเป็นทศลัคน์ก็กำหนดความคิดให้เป็นแพทย์ครับ อีกคำถามหนึ่งถึงสุขภาพของพ่อแม่ ผมจึงได้มองไปที่ตำแหน่งที่เป็นพ่อนะครับ ก็แปลกใจที่ว่าดวงบอกว่ามีพ่อสองคน คุณหมอท่านนี้อธิบายว่าเกิดมาไม่เคยเจอพ่อแท้ๆอยู่กับพ่อบุญธรรมมาตลอด ผมจึงทำนายเพิ่มเติมไปว่าในอนาคตท่านจะได้เจอกับคุณพ่อแท้ๆครับ ทั้งหมดนี้ผมทำนายด้วยวิชาโหราศาสตร์อาจารย์ปางช้าง ใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ที่อ้างอิงตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าจากนาซาใช้ระบบเกษตรเรือนเดียว ใช้ดาวใหม่ร่วมทำนาย มีการตีความหมายใหม่ในดาวบางคู่ มีวิธีการตั้งหลักที่แตกต่าง นำมาเป็นดวงตัวอย่างนะครับว่าสามารถทำนายได้จริงและเจาะลึกพิสูจน์ได้ สนใจเรียนรู้เพื่อเป็นนักทำนายดวงชะตา หรือสนใจดูดวงเพื่อช่วยวางแผนชีวิต เชิญนะครับ กับโหราศาสตร์อาจารย์ปางช้าง